สวัสดีครับผมหมู่บัสนะครับวันนี้ก็ได้รับพัสดุกล่องใหญ่เลยนะครับ12 กิโล ร่วมส่งกำลังใจจากแนวหลังสู่แนวหน้าทหารไม่ท้อ แนวหลังไม่ถอยนะครับ โอ้โหกำลังใจดีมากๆครับเดี๋ยวเรามาแกะดูครับว่าข้างในเป็นอะไร โอ้โห ทหารไทยต้องฟันสวยนะครับ ทหารไทยต้องฟันสวยโอ้โห แปรงฟันครับ พอดีเลยครับหน้าแนว ฐานของพี่จ่าศิลานะครับกำลังต้องการพอดีเลย บุกสบู่แปรงฟัน โอ้ อันนี้อะไรนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับนี่ เหมาะมากครับ เดี๋ยวแบ่งหมู่แมนทหารบ้านๆยาสระผม วิเศษนิยม ครับ ของดีมากครับ ก็ ผมก็ขอเป็นตัวแทนของทหารนะครับก็ขอขอบคุณแนวหลังมากๆครับของนี่ยังมีนมมีอะไรอยู่ข้างล่างนะครับพรุ่งนี้ก็จะขน แล้วก็เอาขึ้นไปที่หน้าแนวนะครับให้พี่น้องทหารเราได้ทานกันนะครับส่วนของผมนั้น ตอนนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับฐานผมมีเยอะแล้วผมก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ ที่ PFC แนวหลังส่งมาผมไม่ได้เก็บไว้ใช้นะครับช่วงนี้หรือเป็นของกินอะไรเนี่ยผมไม่ได้เก็บไว้ทานนะเพราะว่า ผมจะเอาไปแบ่งให้ฐานอีกฐานหนึ่งนะครับฐานที่ไม่มี FC เนาะแล้วก็จะได้กินกันทั่วหน้านะครับน้องๆทหารอะไรถ้าใครที่ติดตามคลิปก็จะเห็นตลอดนะครับว่าหมู่บ้านเนี่ยจะขนของนะครับที่ PFC แนวหลังนะส่งมาขนขึ้นไปนะครับขนขึ้นไปให้ พี่ทหารนะที่มีหมูตองหมูรุดหมูอะไรอยู่ข้างบนจ่าศิลา ก็ขอขอบคุณแนวหลังนะครับอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ สวัสดีครับหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็ได้เฮียกับเจ๊นะครับน้ำมาครับคันรถใหญ่ๆครับพันกว่าแพ็คนะครับ 1,300 กว่าแพ็ค ก็กินให้จุกๆนะครับทหารแนวหน้าของเรา ลุย สวัสดีครับทหารบ้านนอกนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่5 ธันวานะครับก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็ สำหรับทหารบ้านนอกเนาะพ่อก็ไม่อยู่แล้ว แต่ก็ ฝากให้พี่น้องประชาชนนะครับ น้องๆที่อยู่บ้านนะครับก็อย่าลืม ไหว้พ่อนะครับก็ซื้อของอร่อยๆนะครับไปฝากให้ท่านทานนะครับไม่ใช่ฝากแต่พ่อนะฝากแม่ด้วยนะ ก็ความดีเล็กๆน้อยๆนะครับพระในบ้านหาของอร่อยให้ท่านกิน ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ อย่างทหารบ้านนอกก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อของอร่อยให้พ่อได้ทานนะเพราะว่าไม่อยู่แล้ว สวัสดีครับผมหมู่บาสนะครับ วันนี้นะครับหมู่บาสก็มีข่าวดีนะครับ มาแจ้งน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องพลทหารนะครับ น้องพลเรือนนะครับ ที่อายุ 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ตอนนี้ทางกองทัพบกของเรานะครับ ได้เปิดรับสมัครนักเรียนนายสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปกรอกลิงก์แล้วก็สมัครได้เลยนะครับ สอบก็น่าจะประมาณเดือนกุมภาครับ แต่ระหว่างธันวาไปจนถึงมกราเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงของการรับสมัครสอบครับ ก็ให้น้องๆนะครับ ลองไปติดตามดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกครับ แล้วก็ มาช่วยกันนะครับ ปกป้องชาติ สวัสดีครับ ผมหมูบาสครับ มาอยู่ชายแดนดนแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องแนวหลังบ่ต้องเป็นห่วงนะครับ สถานการณ์ชายแดนครับ ทหารไทยของเขานี่เอาอยู่ครับ ก็ เรามาอยู่นานมาอยู่โดนโพดนะครับ ผมเผาเหย้านะครับ หาลงไปข้างล่างไปหา ซื้อ แบตเตอรี่ยนมาตัดผมก่อน ครับก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ ซุ่มผมอยู่ได้อยู่ดีสำบายครับ แต่ช่วงนี้อากาศหนาวจังหน่อย บ่เป็นหยังครับมีเสื้อกันหนาวอยู่ ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่แบบติดตามผมมาตลอดครับก็นานหลายปีแล้วครับมาอยู่ชายแดน ผมยาวแล้วก็ยังว่าแล้วครับ โอเคครับ ไปต่อกันคลิปหน้าครับ วันนี้เราก็มาเจอนะครับจ่าอ้วนตัวเป็นๆนะครับ ตัวกลมๆเลยกับอุ้ย ใครนะ ตาลิบันหรือเปล่า
ผมมาจาก ผมร่วมตาลิบัน
อัฟกานิสถาน จ่าอ้วนครับ โอ้ยซองข้าวหลามคืองามแท้ครับนะ
ขอบคุณ FC ครับของหมู่บ้านที่จัดให้
เท่กระโดดได้ไหมนะกระโดดได้ไหม
สบายมาก
คล่องตัวไหมปุ๊บปั๊บนี่ ฉายากังฟูแพนด้านะครับ ยมทูตช่องกลาง นี่